เราก็ทำการนานแล้วนะครับพอสมควร แต่เราก็ยังไม่ทำได้นะครับ
มันมีเป็นน้ำนะ หัวมัน หัวนำแล้ว
ดูแล้วนะครับ
ไม่วันมันขาดแล้วนะ สองไหม
ตัวอ่ะ หัวน้ำตก
มันขาดแล้วมันตกลงมา หันหันหัน
เห็นก่อน
มันขาดแล้วเออ
เหมือนมีแมงรูปแมง <laughs> ไปหมด เลยค้างมันแมงกอบกิ่งพี่แต่ตองอะไรนั้น <coughs>
ข้างล่างนี่ยิ่งชัน
เอ๊ะ
หัวน้ำหาย
อยู่บนไม่ต้อง
อืม
ไปกัน
น่าจะ
ปอ <coughs> ทำลายหลักฐานนี่นะครับ
มี ป้าไปเอาพุ่นวะ
เอาเลย
นี่นะครับเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรจะแลกได้ไหมครับ
แตกไม่ได้นะครับน้ำเหมือนจะหายหมดเลยนะครับ
ยังไงยังไงเอาพุ่นบอก มามีครูแล้วครับเออพี่ก้อนยามยามขอมย่า เป็นอะไรอ่ะ
ดูนะครับนี่นำหน่อย <laughs> ตรงเนี้ย
อ่าฮะขอจิ้ม
แจ่มแจ่มหัวแค่สามแล้ว
อืมจ้ะ
ก่อนแสดงว่านี่ใช้งานไม่ได้ใช่ไหมกินไม่ได้ใช่ไหม
เราต้องเอาไปอย่างเนาะ
มีแค่น้อยเดียวว่ะ
ถ้าไม่มีใครกินเดี๋ยวผมเอาไปกินเอง